กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะครับ กับช่อง Vodc8576 นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลด Shadow Fight 2 นะครับ นี่นะครับ อันนี้เลย ก่อนที่ผมจะสอนโหลดเนี่ย คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะ ว่าโหลดยังไง ขั้นตอนแรกก็มาในนี้ พิมพ์ว่า แจก เกม โปร Shadow Fight นี่นะครับ กดไป เลื่อนหานะครับ เลื่อนหา เลื่อนหา เดี๋ยวเสียงผมก็เบา เดี๋ยวเสียงผมก็สูงนะ เลื่อนหานะ นี่ฮะ นี่ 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 อันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ
คลิปนี้นะฮะ
นี่ อันที่มีคำว่าไม่ต้องแตกไฟล์ 10,000% ติดตั้งเล่นได้เลย นี่นะครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เข้าไปก่อน นี่นะ ลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ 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 เนี่ย ที่มัน อันเนี้ย เนี่ย เข้าไป กด โอเคฮะ รอสักพักนะครับ มาละ ต่อไปก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แค่นี้ครับ จบ เอ้ย ไม่ ของผมไม่ต้องนี่ เพราะว่าผมดาวน์โหลดไปแล้ว ก็แค่นี้นะครับ จบแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว พอคุณผู้ชมติดตั้งเสร็จปุ๊บ เอ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้สอนอีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกดเข้าดาวน์โหลดไปแล้ว แล้วมันขึ้นแบบนี้นะ เนี่ยมันขึ้นว่ากำลังดาวน์โหลด การดาวน์โหลดรอดำเนินการ ให้เรากดตรงนี้ เอ้ย นี่ นี่ฮะ แค่นี้ก็ได้ละ แค่กดตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ได้แล้วนะครับ เอาละ เข้าไปดูกัน กำลังเข้านะครับ แต่ไปตอนที่เข้าเลยก็ เอาละฮะ ถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้นะ ให้กดสีเขียวๆนะครับ กด แล้วกดสีขาว รอสักพัก เดี๋ยวมันก็เข้าเองครับ ดาวน์โหลด ไม่ต้องเสียเวลาซื้อนะ เนี่ยมันจะปลดล็อกให้เรานิดนึงคือไอ้ปืนเนี่ยนะโคตรโหดเลย ว่า ชุบไปมันจะโหดกว่าเพื่อนนะ มาของเล่น ไม่ไร คุณผู้ชมรู้จักบอสไหม ไม่ได้โกง โหลดดูดู นี่ไง ดูที่เกาะนะ นี่นี่นี่ ต้องเลื่อน นี่ ไปมีถึง มาทดลองดีกว่า พูดเป็น ดูว่า เรา โอ้โคตรเลย